สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Thismy อีกแล้วเช่นเคย วันนี้นะครับเรากลับมาเจอกันอีกแล้ว หลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับ เราทำเรื่องโค้กใส่ถั่วใช่ไหมก็มีคนที่เอาเบนโตะนะครับ ไปแช่ในน้ำแข็งเนี่ยมันเริ่มแบบวนกลับมาอีกรอบนึง คือผมต้องขอบอกก่อนเลยนะ ถ้าแบบอย่างเด็กยุค สองพัน อย่างเด็ก เก้าสิบ อะไรเงี้ย พวกเราอ่ะส่วนใหญ่อ่ะเคยกินเบนโตะแบบแช่เย็นอยู่แล้วแหละ ไอ้ที่เอาไปจุ่มโค้กเอาไปจุ่มน้ำอะไรเงี้ย เดี๋ยววันเนี้ยเราจะมารำลึกความหลังกัน แล้วก็มาดูกันว่าสามรสเนี้ยอันไหนอร่อยสุดนะครับ จริงๆอ่ะเบนโตะอ่ะดั้งเดิมมันมีสามรสนี่แหละ แต่ว่าตอนเนี้ยผมเห็นที่เชลฟ์อ่ะมันมีรสสีเขียวด้วย แต่ว่าคือผมมาเคยกินแล้ว แล้วรสนั้นก็คือแย่ที่สุดในเบนโตะทั้งหมดเลย ผมก็เลยไม่ได้เอามาอยู่ในการ test วันนี้นะครับผมขั้นแรกนะครับ ผมจะเอาเบนโตะเดี๋ยวเราเอาเบนโตะดั้งเดิมก่อนเลยรสสีแดงเนี่ยแหละ สีแดงแรงฤทธิ์นะครับปึ๊บฉีกหอมอีกแล้ว เดี๋ยวขอชิมซะหน่อย อืม คุ้นเคย คุ้นเคย แบ่งเป็นสองชิ้นนะครับ เอาชิ้นแรกใส่แก้วเลย ผมจะเอาน้ำแข็งอะใส่ไป แม่มีน้ำลงไปด้วย เออสองก้อนนะครับ สองก้อน ผมว่าใส่น้ำหน่อย เอา เอาน้ำสักครึ่งแก้วแล้วกัน นี่นะครับ ได้แล้วพักไว้ก่อนปึ๊บ แก้วที่สอง อ่ะ ตอนนี้นะครับ <coughs> ผมได้ถ้วยมาแล้ว นี่ เอามาใส่เป็นโตะนะครับ สีน้ำเงินใส่ไปเลย เติมน้ำแข็งลงไปนะครับผม ประมาณหนึ่งแล้วกัน ประมาณหนึ่ง แล้วก็ซองสีส้ม ซองท้ายนะครับปุ๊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 บแม่เหมือนเล่นมายากลเลย <coughs> อันนี้ผมใส่ในถ้วยเหมือนเดิมนะครับ ผมสร้างมันเป็น layer ชั้นที่สองแล้วเดี๋ยวจะเทน้ำแข็งอะทับลงไปอีกที เห็นไหม เหมือนเป็นน้ำแข็งใสเลยทีนี้ เสร็จไปแล้วกับการเตรียมวัตถุดิบนะครับ ในการทดลองในวันนี้
อ่าทีนี้นะครับเราก็มีฝานี้เอาไว้ใส่เบนโตะ
กลิ่นแรงอยู่นะ กลิ่นเบนโตะมันออกมาในโค้กด้วยนะทุกคน กลิ่นเบนโตะอ่ะ อืม เฮ้ยผมว่าแม่งแรงอยู่ ปกติตอนเด็กกินก็ไม่ได้ดมไง อันนี้นะครับ เบนโตะสีแดงประเดิม แช่เย็นแล้ว เดี๋ยว แม่งไม่กรอบแล้ว อันนี้ดูทรงเหี่ยว หืม หืม เฮ้ยเดี๋ยวมันไม่กรอบว่ะ มันแช่นานไปอ่ะ อันนี้ไม่กรอบแล้วอันนี้ไม่กรอบครับ
เฮ้ย เฮ้ยรีบรีบพิมพ์เลยรีบพิมพ์เลย รีบพิมพ์เลยครับตอนนี้วุ่นแล้ววุ่นแล้ว ต่อไปนะครับสีส้มหยวนบนผมว่าน่ายังกรอบอยู่หันวะอือหือ เฮ้ยคุณได้อยู่ได้อยู่แม่งต้องจับเวลาเนี่ย
ตอนนี้ใช้หมดแล้วสามห่อกูลองแม่งหมดเลยแล้วก็ลืมไปแม่งเหี่ยวหมดแล้วตอนนี้ครับ เดี๋ยวมาแป๊บนึง
A few moments later.
นี่ ไปซื้อมาแล้วเบนโตะซองใหญ่เลยเผื่อพลาดอีกนะครับอ่ะเดี๋ยวเนี่ยเอา ก้อนนี้เลย เดี๋ยวลองดูกันว่าเท่าไหร่ดีนับไปพร้อมกันเดี๋ยวผมนับแบบ อ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบได้ยังลองดูสิบวิ
อืม ยังมีความเหนียว ใช้เข้ามายังมีความเหนียว อันนี้นะ ใส่ไปใหม่ น้ำแข็งซุกไว้ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบวินะครับมาดูกัน
ข้างล่างผมว่าน่าจะกรอบ อืม ยี่สิบวิเริ่มดีแต่ยังเหนียว ผมว่าสี่สิบ สี่สิบได้เลย อ่ะ ผมได้อันนี้มาเปล่าๆแล้วผมใส่เป็นโตะลงไปคือคราวนี้ผมกะให้มันนอนนอนข้างล่างเลยฟึบอย่างนี้นะเห็นไหม ใส่น้ำแข็งมาแล้วนะฮะ นี่
สามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบ
โอเคสี่สิบแล้วรีบเอาออก เฮ้ยผมว่าอันนี้ทรงดีอันนี้ทรงดี เฮ้ย เฮ้ยผมว่าสี่สิบเริ่มดี มันยังไม่ได้กรอบกรุบกรุบกรุบเลยนะมันยังแบบ กรอบแต่ว่า มีความเหนียวอะ เฮ้ยผมว่าอันนี้ อันนี้เริ่มดีแล้ว คราวนี้ผมตั้งไปประมาณแบบ หนึ่งนาทีเลยแล้วกัน โอเคตอนนี้ก็มานับถอยหลังกันได้แล้วนะครับ
สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสอง
หนึ่ง ศูนย์ครับกินได้ น่าจะหนึ่งนาทีนิดๆนะผมว่า ลองดูซิปึ๊บ หืมเฮ้ย เฮ้ยผมว่านี่แหละ นี่แหละ นี่แหละจุดเบสครับ หนึ่งนาทีผมว่าถ้าเกินเนี่ยเละแล้ว อืมมันมันจะเริ่มแบบนุ่มๆ เกือบจะเละผมว่าประมาณหนึ่งนาที หนึ่งนาทีนี่คือดีเลย หรือไม่ก็ก่อนหน้านั้นนิดหน่อย ประมาณที่ผมบอกเออสามสิบสี่สิบใช่ไหม สิบสามสิบสี่สิบ
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบผมเตะไส้ก้อยผมเตะไส้โค้งผมเตะลูกโด่ง
ผมเตะลูกชิป
โอเค ก็สรุปนะครับว่า เบนโตะ สีแดงอร่อยสุดสำหรับผมนะ สีฟ้าเผ็ดกว่า แล้วก็สีสีส้มอ่ะ ผมไม่ชอบ และที่เหลือผมก็ไม่ชอบเลย ไอ้รสอะไรนะสีสีเขียวๆอ่ะ นั่นแหละโหอันนั้นสุดจริง ผมว่าประมาณนี้แหละ เบนโตะ หนึ่งนาที อืม ผมตั้งชื่อว่าเบนโตะหนึ่งนาทีเลย เพราะเบนโตะหนึ่งนาทีแม่งคือ the best อื้อหือ <laughs> เอาจริงนะ เอาจริงเลย คือจุ่มในน้ำ ระยะเวลากับจุ่มในน้ำกับ ที่เอาน้ำแข็งโปะไม่เหมือนกัน คือ น้ำแข็งโปะหนึ่งนาทีครับ แต่ถ้าคุณจุ่มในเนี้ย ผมว่าแม่งต้องสักสองนาทีว่ะ จุ่มในเนี้ย แถมรสชาติไม่ดีขึ้นเลยนะ ผมว่าน้ำเปล่าอร่อยว่ะ อันนี้จริงๆ อันนี้จริงๆเลย โค้กกินกับถั่วพอ หืม อันนี้ออกแนวแบบ เหมือนแช่แข็งยังไม่เสร็จอ่ะ แต่ได้อยู่นะ คือเป็นโตะมาอร่อยอยู่แล้วไง ขายของนิดนึงนะฮะ เชียร์ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ